ต้นด้วยหน้าสดแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดกัน แต่เป็นต่างจังหวัดที่ใกล้บ้านมากๆ
เคแต่งหน้าเสร็จแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะขับรถไปหาร้านสระไดร์กันข้างหน้า วันนี้ก็มารับลุงให้เป็นคนขับรถให้ เช้านี้เราออกจากบ้านกันเจ็ดโมงเช้าเลย แต่ก็ยังไม่ออกจากเพชรบูรณ์นะ ต้องแวะมาสระผมก่อน วันนี้เรามาได้ร้านสระผมที่แถวท่าโพร้านแถวบ้านคือยังไม่เปิดเลยเพราะว่ามันเช้าเกิน พอ search Google แล้วเจอร้านนี้คือเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าสระไดร์หนึ่งร้อยหกสิบบาทพร้อมเดินทางกัน เดินทางมาได้หนึ่งชั่วโมงพวกเราก็มาแวะกินข้าวเช้าที่เกือบจะเป็นข้าวเที่ยง วันนี้มาทำงานไม่เหงาเลยมีน้องๆมาด้วย จอดรถปั๊มนี้มีร้านข้าวอยู่แค่ร้านเดียว ก็เลยพากันกินที่ร้านนี้แหละเพราะว่าหิวกันมากๆ จริงๆร้านนี้เด่นก๋วยเตี๋ยวนะ แต่ว่าพวกเราหิวข้าว ก็เลยสั่งข้าวกันมาคนละหนึ่งจาน อิ่มท้องแล้วพวกเราก็พร้อมเดินทางกันต่อ วันนี้ขับรถข้ามเขาที่เขาค้อมาที่พิษณุโลก วิวข้างทางเห็นทะเลหมอกแบบสวยมากๆ มาถึงที่ทำงานแล้วขอตัวไปทำงานก่อนนะ หลังเสร็จงานพวกเราก็จะเดินทางไปเที่ยวกัน แล้ววัดนี้คือสวยมาตั้งแต่ไกล ชื่อว่าวัดจันทร์ตะวันตก แต่ว่าเราไม่ได้แวะวัดนี้เราจะไปกันอีกวัดนึง
นี่เรามาถึงวัดแล้ว มากับลุงขับรถให้
ซึ่งเราขับรถมาที่วัดพระพุทธชินราช นี่ก็เป็นการมาพิษณุโลกครั้งที่สองของเรา รอบแรกเรามางานรับปริญญาเพื่อน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปที่อื่นเลย วันนี้ได้มาแล้วก็มาแวะไหว้พระกันสักหน่อย ไหว้พระขอพรกันเสร็จแล้วก็ถึงเวลาถ่ายรูป วันนี้เป็นวันจันทร์แต่ว่าคนมาไหว้พระก็เยอะเลย
นี่ไหว้พระเสร็จแล้วก็จะไปดูแม่น้ำแควริมวัดกันนะคะโอ้แม่น้ำใหญ่มาก ตรงนู้นเป็นสะพานข้าม นี่เรามีไกด์นำเที่ยวเสื้อเขียวไอ้เสื้อฟ้า
ออกจากวัดมาเราก็จะมาแวะกันที่เซ็นทรัล เพราะว่าน้องเราอยากจะมาแวะซื้อบลูทูธ บลูทูธเอาไว้เปิดเพลงในรถยนต์ แต่พอมาแล้วไปถามร้านก็ไม่มีขาย พวกเราก็เลยพากันเดินเล่นแล้วก็กะว่าจะไปหาอะไรกินกัน น้องชายเราอยากมากินร้านราเมง น้องเรายังไม่เคยกินก็เลยพากันมากินร้านนี้ เราก็สั่งราเมงที่มันเป็นน้ำต้มยำมาคนละหนึ่งถ้วย อยากซดน้ำที่มันแซ่บๆจะได้สดชื่น สั่งเป็ดมาหนึ่งจานเพราะว่าลุงเราอยากกิน เราก็สั่งเกี๊ยวจานใหญ่มาเพราะว่าเกี๊ยวเขาอร่อย ตอนกินคือทุกคนแทบจะไม่พูดไม่จากันเลยเพราะว่าหิวด้วยแหละ ตอนแรกเรากะว่าจะไปหาร้านของหวานที่ในพิษณุโลกนั่งกัน แต่ว่ามันก็เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวกลับเพชรบูรณ์จะค่ำเราก็มาจอดพักรถกันที่บนเขาค้อ
สวยมากเลย
มาแวะที่ร้านคาเฟ่ม่อนซ่อนแก้ว พอมาถึงป้าเขาปิดร้านไปแล้ว เขาก็เดินมาถามว่ามากันกี่คนเดี๋ยวป้าเปิดให้ เราก็บอกว่ามากันสี่คนค่ะ เราก็เลยได้กินน้ำที่ร้านป้า
หนูเอาโกโก้หวานน้อยค่ะ สวยมาก
มาแวะคาเฟ่ชมวิวสวยๆแบบนี้รู้สึกได้เติมพลังมากๆ ซึ่งขากลับเราก็แวะซื้อพุทราไปฝากแม่กับป้าคนละหนึ่งกล่อง วันนี้พวกเรามาถึงบ้านกันก็ประมาณหนึ่งทุ่มกว่า